พี่นัทมันมาที่ดอเด็กแล้ว
ชินบีมันมาที่กอไก่แล้วชินบีมันไปที่ผอพึ่งแล้ว
เฮ้ยพี่นัทมันไปที่สระอีแล้ว อ่านรวมกันคำว่าผี
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะแม่ตั๊กก็จะมาเล่าเรื่องผีให้น้องๆทุกคนฟังอีกแล้วผีนั่นก็คืออาถรรพ์ผีถ้วยแก้วค่ะน้องๆคะ นี่เป็นเรื่องราวของเด็กสี่คนนะคะได้นัดกันไปเล่นผีถ้วยแก้วที่ห้องของเพื่อนคนหนึ่งมาด้วยกันสี่คนเล่นกันสี่คนภายในหอพักนะคะนี่เล่นไปเล่นมาเรื่อยๆนะคะอยู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูก๊อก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 กระหน่ำรัวเลยทุกคนก็รู้สึกแปลกใจหันมามองตากันเลิกลักเลิกลักทีนี้ก็ไม่มีใครกล้าไปเปิดประตูสักคนเลย ลมก็พัดตึกตักตึกตักตึกตักเหมือนตอนนี้เลยเสียงลมจากไหนเนี่ยอุ้ยอุ้ยเราไปก็กลัวไปเสียงลมสาดมาทุกทิศทุกทางเลยแต่เสียงกระหน่ำเคาะยังไม่หยุดเพื่อนคนนึงก็เลยคิดว่าอาจจะมีเพื่อนข้างห้องเนี่ยที่มาเรียนด้วยกันเนี่ยมีปัญหาก็ได้ก็เลยตัดสินใจไปเปิดประตูพอเปิดประตูเท่านั้นแหละลมแรงมากเลยพัดพืบขึ้นมาข้าวของในห้องนั้นกระจัดกระจายหมดแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งที่ยังอยู่ใกล้ๆถ้วยแก้วโดนลมกระแทกมาแรงเป็นพิเศษแบบนี้เลย แบบนี้เลยแล้วก็เป็นลมหงายล้มตึงไปเลยเพื่อนอีกสามคนก็วิ่งเฮโลมาบีบนวดหาผ้าเย็นมาเช็ดแล้วก็ถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเพื่อนคนนั้นก็ลืมตาขึ้นแล้วก็บอกว่ามึงเรียกกูมาไม่ใช่เหรอ ทุกคนตกใจมากแต่ก็ยังอยากรู้ก็เลยถามว่าชื่ออะไร ผีตัวนั้นก็เลยบอกว่าชื่อศักดิ์ถูกรถชนตายอยู่กลางสี่แยกอุ้ยแล้วเขาก็บอกว่าเขายังไปเกิดไม่ได้เพราะว่ามีผีเยอะแยะมากเลยที่ตายอยู่ตรงนั้นน่ะมันต้องรอคิวกันไปเกิด แล้วเด็กๆสี่คนนั้นก็กลัวกันมากเลย แล้วผีคนนั้นก็เตือนเด็กๆว่าอย่ามาเล่นผีถ้วยแก้วตอนกลางคืนแบบนี้อีกนะเพราะว่าผีที่โดนรถชนตายอยู่กลางสี่แยกนั่นน่ะมีเยอะมาก คนที่มาไม่ใช่คนสิตัวที่มาคราวหน้าอาจจะไม่ใจดีเหมือนเขาก็ได้พูดเสร็จแล้วเขาก็หายวึบไปเลยลมกระแทกมาอีกครั้งเพื่อนคนนั้นก็ฟื้นตื่นขึ้นมางงมากเฮ้ยพวกแก พวกแกมาลุมฉันทำไมเนี่ยมาเฝ้าฉันไว้ทำไม เพื่อนๆก็เล่าให้ฟังเขาก็ตกใจมากแล้วหลังจากนั้นเด็กๆสี่คนก็ไม่มีใครกล้าเล่นผีถ้วยแก้วกันอีกเลยค่ะแถมยังต้องไปทำบุญรดน้ำ มนต์แล้วก็ไปทำบุญให้ผีที่ชื่อศักดิ์ด้วย ป่านนี้ไม่รู้ไปเกิดแล้วหรือยังนะคะน้องๆเฮ้ยสมัยเด็กๆแม่ตั๊กก็ชอบเล่นมากเลยไอ้ผีถ้วยแก้วเนี่ยไม่ได้เล่นมานานแล้วนะไหนลองสักหน่อยสิ ไปสิ พอพึ่ง สระอีเฮ้ย แสงอะไรอยู่ในแก้วอะสีแดงๆว้าว